เสียงดีได้ดิ มาจากไหนตัวลูก คุณอ่ะ
อ่าง
ใช่น้องนั่งรถอะไรนะรถไฟเหรอน้องนั่งรถไฟฟรีๆไหมลูกโอ้ไม่ฟรีเสียเงินนะครับ
มาเต้นได้2 วันแล้ว
น้องนั่งรถไฟมาลงอะไรนะ เอ้าไออ่างทองมันมีสายอ่างทองเข้ามาเหรอ อ๋อลงมาขึ้นรถไฟที่แก่งคอยแล้วเนาะแล้วก็มาถึงกุมภาวาปีก็ได้ใส่หนองอุ่มไปครับ
ต่อรถสามต่อ
มา นี่แหละจะเปิดจะเพ่งดู โรงแรมใจหนึ่งสองสาม ข้าชนิตะ
โอ้
จริงๆทำไมถึงยิง ให้ยอ
ได้อีหลีอ่ะ
ม เจอ กับน้องไม่พูดจา
ดังก็ดีลูกดังก็ดี
ที่สัญจร ร่อนเร่มา
เออมีแดนเซอร์นะ
น้องยัง
แนวอีหลีแค่ได้ทุกอย่างอีหลี
อุตส่าห์ให้พัก กา อันนี้
เป็นยังเป็นหวัด
เสียงเป็นหวัด ขนาดเสียงเป็นหวัดนี่ทำนี่
แม่ เพิ่นเต้นก็เลิศได้เนี่ย
เต้นก็เก่ง
ฮะ
เต้นก็ถูกจังหวะเต้นได้
เป็นก็ได้ใช่ไหม
เมื่อคืนเขาเต้นแล้วค่ะ
เหมือนมาซ้อมกับเพื่อนได้เลยเนี่ย
เขาเต้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เต้นได้2-3 วันแล้ว
เขาเต้นตั้งแต่อยู่
อะไรนะ
พนานิคมนะจ๊ะมาแล้วเต้นเลย
สามารถลงไปแถวหน้าได้เลยเต้น
ใช่
เต้นเลย
สวยมาก
นึกว่าซ้อมกับเพื่อน
รู้จักยังคอแห้ง
เต้นสวยมากสเต็ปได้ทุกอย่าง
นี่
คอแห้ง
เขาเต้นเลยนะมาถึงแล้วเขาเต้นเลยต้องยอมรับนะคะ
เออ เดี๋ยวเจ๊จะลองเพลงนี่เสียงดี
ค่ะ
เสียงดีเนี่ยคนเสียงดีเราดูไม่ยากนะเราฟังไม่ยากอีหลีแก้ว
ตั้งใจมากไก่ตั้งใจ
มาไก่มีความตั้งใจอะไร
คุณเห็นดีแล้ว
ฮ่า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 เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ็นข้อพึ่งเราใจเย็นแม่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 ใจเย็น
นี่ละค่ะนี่ละมาได้แต่ ดูแลก็ได้ดูแลก็ได้ ดูแลลูกๆก็ได้
ขนาดแต่งก่อนล้ำให้เนาะ อุตส่าห์ใส่คำ ที่แบบว่าเป็นขี้ต่ำๆไหม เทียบกับก่อนเราเนี่ย
อันคือ
เดี๋ยว อันชลีกาผมปนมนอบเกตาแบบ ให้ลงคำต่ำมันสิลงคำต่ำ เอ็นข้อดิแบบไม่ได้แบบ คือออกไม่แม่ข่อยไหม
แม่เราจะเป็นคนเสียงต่ำใช่ไหมแม่คน
ใช่แม่เป็นคนเสียงต่ำเลยคือแบบ คือถ้าเราไปใช้คำของคำคีย์สูงๆแกก็จะไปไม่รอด
ปรับแล้วปรับแล้วปรับแล้ว
ไม่เราต้องนี่ไงเราต้องให้หมอแคนอวยคีย์ลงมาไง
เฮ้ย บอกแค่จะต้องปรับหานักร้องเหรอ
ต้องครับ
นักร้องต้องปรับหาหมอแค่แหมแบบไหนวะ
กอง กองก็ต้องตีให้ถือที่
นั่นเห็นป่ะ
แม่ลองเลยแม่ กองต้องรถที่
กองอ่ะ
กองก็ต้องรถที่
กองมีขี้พร้อมตี
เคยที่บ่ ต้องมีที่
ตีค่อยๆแต่ตั้งลง
แต่มันมีตูต้องมีที่กองนี่บ่ได้นี่บ่มีที่บ่ได้วงอื่นอาจจะบ่มี
ตี ตีค่อยๆมันต่ำลง
ตีค่อยแต่ว่าตีแห้งตีสูงเนี่ยตีค่อย
ที่กอง วงอื่นบ่มีที่กองวงนี้ต้องมี
ต้องมีครับต้องมี
ว้ายเฉพาะบอกแม่สามละอันกองที่ไหนครับ โอ้ยโอ้ฟังน้อยๆไปถามมาก่อนที่ได้
ไปเลยค่ะลงแม็กเลย
ครับน้องอะไรนะลูก
น้องฟางค่ะ
น้องฟาง
เคยอยู่วงดนตรีทหาร
อะไรนะ
เคยอยู่วงดนตรีทหารบก
เคยอยู่วงดนตรีทหารหมวกแดง
ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยว
ทำไมสามสี่
ต้อนอะไร ก็เอ้าเมื่อก่อนก็ไทยคลิปข่อยแต่ว่าได้จะกินอยู่แล้วพวกเราเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ได้คิดเพื่อน
ไหล ครับก็ฝากนะครับฝากติดตาม
แล้วแต่งตัวออกคุณตื่นกันนะคะ
ครับแต่งตัวแล้วครับแล้วใครจะแต่งตัวให้
ต้องแต่งสิ
ใครจะแต่งให้
ไม่เป็น
บางทีว่าข้างในเลย
แต่งให้ครับอุ้ย
หมอลำ
จะของมาแจก
หมอลำเก่า